Not send เนาะ Just for fun. แซ่บ อือฮึ เออเนาะ อืม แซ่บคักอีพ่ออีแม่ โอ้ยเนาะ ลาบก็เฮ็ดเข้าสูตร แจ่วเพียก็เฮ็ดเข้าสูตร มันก็แซ่บลงโตตัวอีเนาะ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 โอ้โห ซอยห่าง ซอยห่างมักให้มีนั่น มักให้มีเอ็นมีมันติด อือ อืม อือฮึ อันนี้บ่แอบแบ๊วจ้ะ กินแบบปกติที่บ่มีกล้องบ่มีวิดีโอ ว่ายังไงว่า กินธรรมชาติของมนุษย์ทั่วไปเลย
Wat zeg je?
อืม อืม
Waar ben je nou bezig?
I prime telephone.
Oh, you say you not do.
Yeah, but I not do like a nice mooi. I just do nature from people eat, for they not too much careful. Just nature. Mm-hmm. Sometimes I want to be like that in the video na. But yeah, you have to look and thinking about people. For they look get you, they want to look more or look ugly. If you do like I don't care, yeah, you just do like I don't care. And when people look at you, they will think, oh, these people not nice in video. <laughs> If you do real life for you not have video, yeah, whatever you want to do. But when you make video for send to people look, you have to do little bit nice. เว้าง่ายๆว่า ในวิดีโอก็ต้องให้เกียรติคนเบิ่งจั่งซี้นะคะ ออกกับแฟน ยายาเว้าในโทรศัพท์ในวิดีโอ แฟนบ่เข้าใจว่าเว้านำลาว <laughs> หัวเหม่ง น่ะ น่ะ กวนดีดีเด้ อือฮึ กินข้าวเช้า <coughs> เท่าใดวะ ตอนนี้จักโมงแล้ว 9 โมงกว่า บ่อยากลงมายามบ่าย ยามบ่ายถ้าหิวก็กินกล้วยกินขนมปังเอา มันหน้าหนาว บ่อยากลงมาเฮ็ดหยังดอก ตอนนี้ว่ามา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยเลาส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน ก็เลยถือวิสาสะ กินข้าวตอนเช้าซะเลย อ๋อ แซ่บ รู้สูตรการก้อย การลาบเฮ็ดจั่งใด รู้สูตรเฮ็ดแจ่วจั่งใด มันก็ลงโตตั่ว มันก็แซ่บตั่ว สามีว่าอีนี่เป็นหยัง เทิงกินเทิงเต้น มีความสุขเนาะ ได้กินแนวกินถูกใจเนาะ ถูกใจ ถูกปาก ถูกปาก ถูกใจ แต่กี้เฮ็ดแจ่วบีเนาะ แบบว่าบ่รู้สูตร ต้องเอาบีไปต้มกับน้ำแหม เค็ม คันบ่ใส่น้ำปลาหลายก็เค็ม เอ้ย ก็บ่แซ่บก็ต้องใส่น้ำปลาหลาย ใส่น้ำปลาหลายก็เค็มบัดนี้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ แจ่วบีค่อยสิแซ่บเนาะ ก็เลยนึกถึงว่า ถ้าเอาไปต้มกับน้ำ หยอดบีใส่จักหน่อย แล้วมาเฮ็ดแจ่วนี่สิเป็นจั่งใดน้อ ซั้นเดะ คิด ก็เลยเฮ็ด ก็เข้าสูตรตั่วบัดเนี่ย คือเว้าง่ายๆ ว่าตอนนี้น่ะ เฮ็ดแจ่วเพี้ยก็ดี เฮ็ดอันก้อย เฮ็ดลาบก็ดี ลงสูตรคัก ลงโตคัก อือฮึ สรรหาแนวมาเฮ็ดกินล่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดอยู่ไกลบ้านไกลเมือง เฮ็ดอิหยังก็บ่สะดวก ก็ต้องปรับปรุง ปรับเปลี่ยน ดัดแปลงซั้นตั่ว ข้อเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาต่าง อันใดพอปรับพอดัดได้ก็เฮ็ด พอปรับเปลี่ยนได้ก็เฮ็ด พอดัดแปลงได้ก็เฮ็ด ซั้นตั่ว อยากให้เป็นจั่งซี้ทุกเทื่อ เฮ็ดแนวกินอิหยังก็ซ่าง อยากให้แซ่บๆ แบบนี้ สิได้มีความสุข เพี้ยนสืบก็สิถามหาอีกแล้ว ถามว่าฝรั่งเพิ่นบ่รังเกียจบ่กินแบบนี้ ก็ช่วงตอนเป็นแฟนกันหมั้นกันนะ หมั้นกัน เพิ่นกลับไปหมั้นอยู่เมืองไทยเนาะ ก็ให้เพิ่นเห็นสภาพเพิ่นเลย ลาบก้อยซอยจุ๊ ผู้เฒ่าเคี้ยวหมาก ดำๆแดงๆ ก็คือให้เห็นสภาพความเป็นจริงของชีวิต เพิ่นรับได้ก็รับ รับบ่ได้ก็ say goodbye <laughs> แต่ว่าเพิ่นรับได้นะ ว่าง่ายๆว่าวิถีชีวิต วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละชนชาติมันบ่คือกัน แม้กระทั่งในประเทศเดียวกันแท้ๆนี่หมายถึงประเทศไทยนี่ยังแตกต่างกันนะคะ เหนือใต้ออกตกอีสานเนี่ยแม่นบ่ นับประสาหยังต่างประเทศต่างแดนมันก็ต้องต่างกันอยู่แล้ว เขาบ่ได้เบิ่งวัฒนธรรมการเป็นอยู่ค่ะ เขาเบิ่งความรักแหม เบิ่งความรัก เบิ่งมีจิตใจรักกันจั่งซี้นะ ก็เลยครองคู่ครองรักกันมาจนทุกมื้อนี้ล่ะ 18 ปีแล้ว <laughs> แข้วเขาเฮ็ดให้บ่ทันได้ดีขึ้น เออๆๆๆแย่ๆ อียาโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง ผัวบ่เรื่องมากกับการอยู่การกินของแม่ย่า เลาให้เหตุผลว่าเจ้าเคยกินจั่งใดเจ้าก็กินอย่างที่เจ้าเคยกินล่ะ บ่ต้องมาดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเพื่อข้อยเพื่อประเทศนี้ดอกพะนะ สิ่งใดเจ้าเฮ็ดแล้วเจ้ามีความสุขเจ้าก็เฮ็ดพะนะ <laughs> ก็เข้าทางตั่วบัดเนี้ย ก็เข้าทางนางซั้นตั่ว <laughs> เป็นคลิปหนึ่งที่บ่ เอิ้นอิหยังน้อ บ่เฮ็ดตัวให้เจ้าของงามแหม เฮ็ดแบบธรรมชาติตอนที่บ่ถ่ายรูปบ่ถ่ายวิดีโอนะ มันสิออกมาเป็นจั่งใด <laughs> บ่สวัสดีบ่หยังคือเฮ็ดเป็นแบบธรรมชาติที่สุดจั่งซี้นะ ลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าก็บ่เฮ็ดดู๋ดอก ก็สิยึดหลักไว้อะเปิดคลิปสวัสดี ปิดคลิปสวัสดีนั่นล่ะ คลิปแบบนี้ก็เฮ็ดม่วนๆไป แบบบ้านๆไป